ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมทั้งหลายวันนี้รายการเรื่องเล่าของท่านเจ้าคุณ ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคย ซึ่งเราได้พบกันเป็นประจำ เรื่องเล่าก็เอาเรื่องที่ผ่านมาได้มาเล่าและเรื่องคิดว่าจะเป็นมาเล่าให้ฟัง เรื่องนึกคิดทั้งหลายที่เรานึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ก็มาเล่าให้กันฟังนะ นี้แล้วก็มีสาระคติเตือนใจอะไรที่เราจะได้จากการฟัง ก็ได้คติธรรมที่เราได้ฟัง จาก ท่านผู้รู้แนะนำบอกกล่าวเล่าสิบมาแล้วก็ฟังมาฟังแล้ว เล่ากันต่อ อย่างเมื่อวานนี้ก็เล่าเรื่องอภิวาทเรื่องการกราบเรื่องแสดงเคารพคารวะ ให้แก่ท่านผู้ฟังได้ฟังกันว่า มันเป็น ลักษณะหน้าตากันยังไงที่ทำกันยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าที่ของศาสนิกชนเนี่ย พุทธศาสนิกชนเรานี่เรามีหน้าที่ที่เราจะต้องพึงปฏิบัตินะ เราเป็นพุทธศาสนิกชนทุกคนเนี่ย จะต้องพึงปฏิบัติกันอย่างไร ท่านบอกว่าการทำงานทุกอย่าง เราทำงานด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจทั้งหมดเนี่ยเราต้อง เป็นหน้าที่ของชาวพุทธ ที่ศาสนิกชน โดยเฉพาะชาวพุทธที่นับถือพระพุทธศาสนา นับถือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แนะนำพร่ำสอนไว้ เราก็จะต้อง มาระลึกนึกถึงหน้าที่ของตัวเราเองก่อน แต่นึกถึงหน้าที่แล้วเราก็ทำตามหน้าที่นั่นคือการประพฤติปฏิบัติธรรมนะ คือการประพฤติปฏิบัติธรรม แต่การประพฤติปฏิบัติธรรมนี่เราก็เข้าใจกันว่า เอาอย่างอุกฤษกันเลยเราคิดกันไปโน่นนะอุกฤษก็คือ เอาจริงเอาจัง ปิดหูปิดตาไม่พูดไม่คุยกับใคร แล้วก็เดิน จงกรม นั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมเอาอย่างจริงจังกับทุกผู้ทุกนาม นี่เป็นความเข้าใจไปอย่างนั้นถ้าบอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วโอ้มันขวางกั้น สิ่งต่างๆเราทั้งหมดเลย นั่นเป็นความเข้าใจผิดนะความเข้าใจที่ถูกต้องคือ เรารู้จักหน้าที่แล้วเราปฏิบัติตามหน้าที่ของเรา นั่นแหละเขาเรียกว่าประพฤติปฏิบัติธรรม อย่างเป็นอุบาสกอุบาสิกานี่หน้าที่ก็ ถือศีลห้ารักษาศีลห้าปฏิบัติตามศีลห้า แล้วก็ ฆราวาสครองเรือนธรรมะของผู้ครองเรือนเขาเป็นฆราวาสจะทำยังไงปฏิบัติยังไง ก็แค่นั้นแหละถ้าเราทำได้ปฏิบัติได้ก็คือการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว อย่างท่านเป็นผู้ครองเรือน ก็ปฏิบัติธรรมตามหน้าที่ของผู้ครองเรือน ก็มีศีลที่จะต้องปฏิบัติคือศีลห้า ที่เราจะต้องปฏิบัติรักษาปฏิบัติตาม ถ้ามีศีลห้าดีแล้ว อยู่ที่บ้านก็สบายอยู่ที่ไหนก็สบายหมดอ่ะเพราะมันมีศีลห้ามันสบายใจ เพราะเราปฏิบัติตามธรรมธรรมะ ย่อมคุ้มครองรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติไง ผู้รักษาคุ้มครองผู้ประพฤติปฏิบัติได้ก็นั่นแหละคือการรักษาประพฤติปฏิบัติตามธรรมศีลห้าของตัวเอง นั้น เราหน้าที่ของเราหน้าที่ของศาสนิกชนที่เราต้องพึงปฏิบัติก็คือหนึ่ง มีเมตตากายกรรม ช่วยงานการใดๆด้วยกายของเราเนี่ย ต้อง ช่วยด้วยการเต็มใจที่ประกอบด้วยเมตตานะ ทำงานด้วยกายเนี่ยกายที่เราออกกำลังกันเนี่ยเราทำด้วย ประกอบด้วยเมตตา ปรารถนาดีต่อกัน คำเมตตานี่คือหวัง หวังผลดีต่อเพื่อนที่ทำงานร่วมกัน หรือเราที่เราไปช่วยเขาเขามาช่วยเราก็ตามแหละ ต้องมีเมตตาต่อกันทางกายกรรมเนี่ย ทางกายกรรมจะทำด้วยกาย จะแสดงออกทางกายนี่ก็ต้องประกอบด้วยเมตตาเป็นที่ตั้ง เมื่อมีเมตตาเป็นที่ตั้ง แล้วทำอะไรมันก็เต็มใจนะเมตตา มันมีเมตตาที่ตั้งที่ใจดีแล้วนี่ มันก็ทำได้สะดวกสบายขึ้นนะฉะนั้น เขาเรียกว่า งานที่ทำด้วยกายเรากายประกอบด้วยเมตตาทั้งต่อหน้าและลับหลังเพื่อนผู้ที่ร่วมงานกัน แล้วก็เราก็ทำด้วยวาจาเรียกว่าจีกรรม วจีกรรม ทำด้วยกายและด้วยวาจา วาจาก็ต้องประกอบด้วยเมตตา จะชักชวนประชาชนผู้คนร่วมงานร่วมการ ฟังเทศน์ฟังธรรมทำกิจการใดๆแต่เราต้องมีจิตที่เมตตาปรารถนาดีต่อเขาก่อนนะชักชวนก่อน บางคนก็มีจิตที่อยากจะทำบุญสุนทานอยู่ แต่ไม่มีใครมาชักมาชวน ไม่มีใครมาเชิญ มันก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ทำ นึกว่าเขาหวงบุญ เราทำด้วยไม่ได้เขาหวง เมื่อเขาหวงบุญหวงกุศลเราทำด้วยไม่ได้งี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็เลยเป็นเหตุ ให้ทุกคนได้รับบุญรับกุศลไม่ทั่วถึง ใช่ไหมไม่ทั่วถึงบุญไม่ทั่วถึงกุศลกันของทุกท่านทุกคนได้เกิดขึ้นอย่างนี้อันหนึ่ง แล้วก็มีเมตตาในมโนกรรมการนึกการคิดมันก็เป็นงานนะ นึกคิดที่จะประกอบด้วยเมตตาปรารถนาดีต่อคน ผู้ที่มาร่วมงานกันหรือผู้ที่เป็น นักบวชหรือใครก็ตามละที่มีจิตใจมาร่วมบุญร่วมกุศลกันแล้วทั้งตามจิตตามใจเต็มจิตเต็มใจกันทำงานให้ดีต่อสู้กันได้ถูกต้อง แล้วก็มันก็ไม่บกพร่องใช่ไหมมันก็ได้บุญได้กุศลเกิดขึ้น ในการสร้างคุณงามความดีกัน ทีนี้คุณงามความดีในที่นี้ที่เราปรารถนาดีต่อกันเนี่ย ด้วย ทางกายก็ประกอบเมตตาทางวาจาก็ประกอบด้วยเมตตา วาจาที่ประกอบด้วยเมตตาทั้งต่อหน้าและหลังเราไม่มีนินทาไม่มีว่าร้าย ไม่มีการกล่าวร้ายมีการกล่าวโทษซึ่งกันและกัน มีแต่การพูดใน ข้อคิดที่ถูกต้อง ให้เกิดขึ้นกับทุกคน ใครได้ฟังได้รับข้อคิดเห็นที่ถูกต้องที่ถูกอกถูกใจได้เป็นไปในทางที่ดี พอเขาฟังแล้วมันก็เย็นสบายใจเขาเรียกประกอบด้วยเมตตา กายที่ประกอบด้วยเมตตาวาจาก็ประกอบด้วยเมตตา แม้แต่ใจก็ประกอบด้วยเมตตา ประกอบด้วยเมตตาคิดดี คิดดีต่อคนนั้น แล้วก็ทำดีต่อคนนั้นแล้วก็พูดดีต่อคนนั้น เมื่อคิดดีทำดีคิดดีต่อเขา พอเขาคิดจะทำดีต่อปรารถนาดีต่อเขามันก็ได้แต่บุญกุศลกับเขาก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนี่เป็นส่วนนี้ที่เราทุกคนได้ตั้งใจทำคุณงามความดีใช่ไหม แล้วก็ หน้าที่ของเรานอกจากคิดดีทำดีทุกอย่างทั้งกายทั้งวาจาและทั้งใจแล้ว เราก็ไม่ปิดประตู ไม่ปิดประตูสวรรค์ของเขา ไม่ปิดประตูสวรรค์ ต้องปวารณาเชิญ ไม่ปิดประตูไม่ห่วงไม่ห้ามเขาเชิญเขาทุกคน มาวัดก็เชิญมาวัดเชิญไหว้พระสวดมนต์เชิญทำคุณงามความดี มีอะไรที่จะทำที่ไหนเราก็ทำคุณงามความดีในส่วนนั้น ในช่วยกันสร้างกันทำให้เกิดขึ้นนะ ช่วยกันสร้างกันทำให้ดีเกิดขึ้น นี่ก็เรียกว่าปรารถนาดี นึกถึงจะถึงนามความดีทุกคนได้ร่วมในทำของตัวเอง แล้วก็สงเคราะห์ด้วยอามิตรหรือปัจจัยสี่ตามฐานะ เรามีอะไรเราก็แบ่งปัน ให้ ในเพื่อนฝูงหมู่คณะที่ศาสนิกชนด้วยกันเนี่ย แต่ถ้าหากว่า ท่านที่เป็นนักบวช เราก็ต้องอุปถัมภ์ด้วยปัจจัยสี่ถ้าที่จะเป็นไปได้ แต่ไม่ใช่อุปถัมภ์จนเราทุกข์ยากลำบากนะอุปถัมภ์ตามที่เราพอทำได้ แล้วก็ท่านก็อยู่สบายเราก็อยู่เป็นสุขแหละนะ <laughs> ท่านก็อยู่เป็นสุขเราก็อยู่สบายอย่างเงี้ย คือเรารู้จักทำรู้จักแบ่งปันให้คนอื่นได้ช่วยได้ทำกันเกิดขึ้น เราก็ ช่วยกันทำในหน้าที่การงานที่ดีเกิดขึ้น เป็นการที่เหมาะสมที่จะพึงประพฤติปฏิบัติด้วยกันทุกคน และเราทุกคนได้ทำหน้าที่อย่างดีอย่างนี้เกิดขึ้น มันก็เป็นสาระเป็นประโยชน์กับเราทุกคน ที่มีหน้าที่ปฏิบัติ ศีลปฏิบัติธรรมเป็นหน้าที่ของ ศาสนิกชนหรือชาวพุทธเราที่เราจะต้องปฏิบัติ ถ้ามีการประพฤติปฏิบัติกันอย่างนี้ตลอดเวลา มันก็มีความสุข เราจะอยู่ใน ชาติวรรณะใดประเทศใดก็ตามถ้ามีข้อคิดอย่างการประพฤติปฏิบัติประเพณีวัฒนธรรมมันจะคล้ายๆกันความเป็นใหญ่นะ ครั้งหนึ่งอาตมาไป ตอนที่ไปเปิดวัดใหม่ๆที่ บอตสวานาที่เซาท์แอฟริกามันเป็นประเทศที่อัศจรรย์นะที่เซาท์แอฟริกาเนี่ย พอเราไปเปิดมีพุทธขึ้น มันก็ญาติโยมก็เยอะนะ แต่เราจะมองไม่ออกว่าญาติโยมที่เยอะนี่คนไหนเป็นพุทธบ้าง คนไหนเข้าใจประเพณีวัฒนธรรมบ้าง เราก็เลยประชุมกันแล้วก็ชักชวนแต่เชิญเขามาร่วมเปิดวัดเนี่ยเขามากันเยอะแยะแหละมาร่วมในประเพณีหนึ่งก็อาจมาร่วมในน้ำใจของเจ้าของที่ดินที่เขาเคยรู้จักมักคุ้นกัน สองก็ ดีใจจะได้มาร่วมทำบุญที่ มีวัดเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลเกิดขึ้นแล้วตั้งใจจะมาทำเขาก็มีน้ำจิตน้ำใจมาร่วมบุญร่วมกุศลกันมาทำบุญกันนะ เขาก็ดีใจอย่างนั้นเขาก็มาทำบุญกันใหญ่โต ทีนี้กันมาแล้วเราก็ต้องเล็งดูว่า เขามีธรรมะที่จะพึงปฏิบัติจริงๆไหมอย่างไร และจะทำข้อเรียบเคียงอย่างไหนถึงรู้จัก ก็เลยได้ปรารภว่า จะเชิญเขาพูดแสดง ความคิดเห็นและปาฐกถาธรรมเสนอข้อคิดต่างๆ บางคนบอกว่าเขาเคยมาประเทศไทย เขาเคยไปประเทศไทยนะ ไป ฟังธรรม ไปปฏิบัติธรรมปฏิบัติกรรมฐาน meditation center หลายแห่งที่เขาปฏิบัติ ท่านก็แนะนำแล้วก็รู้จักประเพณีวัฒนธรรมของพุทธด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเพณีวัฒนธรรมของ เถรวาทฝ่ายเถรวาทฝ่ายพุทธเถรวาทเรานี่ด้วย พอเรารู้ว่าเขารู้จักอย่างนี้มีกี่คนเพื่อนฝูงเขาก็มีเยอะ นั้นเขาก็รู้จักประเพณีวัฒนธรรมของเถรวาท พระเราก็คงไม่อดแน่นอนนะคราวนี้คงไม่อดนะนึกในใจนะ คงไม่อดก็ต้องไม่อดกันแน่นอนก็ได้ น้ำใจเขา พอ เปิดเป็นวัดเรียบร้อย เขาก็มาเลี้ยงพระเขาก็นำอาหารตามประเพณีวัฒนธรรมของเขานะได้เวลาเขาก็มาแล้วมาส่งเช้า มาส่งเราก็ อยู่ที่โน่นก็ให้ความรู้กับเขา ว่าเรามี ประเพณีวัฒนธรรมที่ประพึงปฏิบัติตามศีลตามธรรม เป็นผู้มีวินัยทรงศีลทรงธรรมจะต้องปฏิบัติรักษาอย่างนี้ อย่างเช่นอาหารก่อนจะทานก็ต้องประเคนซะก่อน ประเคนแล้ว แล้วก็ ทานรับอาหารส่วนนั้นทานพอทานเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ อนุโมทนาเราอนุโมทนาไว้เขาก็ดีอกดีใจได้รับบุญ ได้รับกุศลจากเราที่เราเป็นคนได้ทำบุญให้นะ ทีนี้ได้ทำบุญให้เป็นบุญกุศลเกิดขึ้นเช่นนี้แล้ว ก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนได้ช่วยฐานะเขาได้พัฒนาได้เขาทำหน้าที่ แต่เขาก็มีเมตตา จิตเขามีเมตตาเขาปรารถนาดีต่อเราผู้ที่เป็นนักบวชที่ไป ถ้ายังไม่มาเขาก็ขอยินดีเชิญให้มาพอปาแล้วเขาก็ยินดีต้อนรับขับสู้เขามาร่วมสวดมนต์ไหว้พระ แล้วเขาก็เอาน้ำปานะน้ำมาถวายในตอนเย็นน้ำเปล่าน้ำดื่ม แล้วก็น้ำหวานน้ำอะไรตามที่เหมาะสมที่เราจะฉันได้เขามาถวาย เขามาให้ถวาย แล้วก็ตอนเช้าก็ตื่นขึ้นรีบเอาอาหารมาถวาย ให้ฉันก็ว่าเป็นเวลา24 ชั่วโมงแล้วที่ท่านไม่ได้ทานอาหารกัน มันก็มาให้ แล้วก็บางคนก็ มาเลี้ยงเพลมาส่งเพลทีเดียวเราบอกว่าเที่ยงแล้วเราทานไม่ได้ เราทานได้แค่นี้ถึงเที่ยงเขาก็รู้ มาช่วยกันปฏิบัติทำหน้าที่กัน ดังนั้นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนเนี่ยได้มาทำหน้าที่ปั๊บแค่นี้ เราก็สบายใจผู้ที่ไปเผยแพร่พุทธศาสนาเนี่ยสบายใจแล้วว่า พระพุทธศาสนาเป็นไปอยู่ได้แน่นอนเพราะว่า มีผู้ที่เข้าใจดี ที่จะต้องให้นักบวชอยู่ได้ปฏิบัติอย่างนี้ และนักบวชไม่มีเงินเดือน มีแต่ปัจจัยที่จะญาติโยมจะถวายสร้างเสนาสนะก็เป็นหน้าที่ของญาติของโยมมาช่วยกันสร้างบริจาคและสร้างให้ตั้งกรรมการเป็นกลุ่มดูแลปัจจัย ให้ใช้จ่ายตามถูกต้องตามปัจจัยเราเป็นแต่ผู้ควบคุมตัวเลขให้เขาชี้แนะให้เขา เขาก็ทำกันรักษากันอย่างดี ทุกคนก็เยียวยารักษาหน้าที่การงานของตนเอง แล้วก็ยินดีเวลคัมทุกคนเชิญทุกคนเข้ามาสู่ที่วัดที่พักไม่มีที่นั่งก็ให้มีที่นั่ง ไม่มีที่กินก็ให้มีที่กินในเวลาท่านทานอาหารก็ต้องมีที่กินอาหารก็จัดขึ้นมันเป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่จะพึงปฏิบัติแล้วโดยเฉพาะที่เรา อยู่ในวัดที่เราสร้างขึ้นแล้วเนี่ยทุกคนก็เชิญสมาชิกมาเป็นกรรมการกันในวัด นะ มาเป็นกรรมการร่วมกันในวัดช่วยงานที่วัดแล้วก็ช่วยกันปรับปรุงปรุงแต่งทั้งวัดที่ดี ให้มันสวยมันงามเกิดขึ้นเพราะวัดเป็นสมบัติของทุกๆคน ไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่งตอนที่ยังมันเป็นที่ดินของเจ้าของอยู่ มันก็เป็นเจ้าของของที่ดินของคนนั้นแต่พอเขาคนนั้นก็มาถวายวัดวัดยกประกาศให้เป็นของส่วนรวมส่วนกลาง ทุกคนก็เลยดำส่วนรวมส่วนกลางนี้ ให้เป็นประโยชน์ <coughs> ให้เป็นประโยชน์เกิดขึ้นกับการที่เขาได้รับได้สาระเกิดขึ้นจากการนี้นี่ ก็มันมาเกี่ยวข้องกันกับหน้าที่ของศาสนิกชนที่เราจะพึงปฏิบัติเนี่ย จะมาทำด้วยกายก็ดีต้องมีจิตที่ประกอบด้วยเมตตา จะมาทำด้วยวาจาวาจาก็ต้องประกอบด้วยเมตตา จะมาทำด้วยใจก็ใจก็ประกอบด้วยเมตตาปรารถนาดีต่อกัน ทุกคน ที่มาหากัน ที่มาช่วยกันก็มีเมตตา ต่อกันสนับสนุนส่งเสริมกันเกิดขึ้น เมื่อมีเมตตาดีต่อกันสนับสนุนส่งเสริมกันยิ่ง ความเป็นอยู่ของสังคมนี้มันก็เย็นสบายเพราะความมีเมตตา ไม่ได้อิจฉาตาร้อนไม่ได้รังเกียจรังแค้นกัน แต่ถ้าหากว่ามันไม่มีเมตตาแล้วเนี่ยมันหวงมันขวาง มันกั้นมันแย่งมันชิงกันนะ แล้วก็มันอิจฉาตาร้อนกันเกิดขึ้นมันก็เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนทรมานมากมายก่ายกองตามเข้ามา เราก็จะได้เห็นนะความทุกข์ทั้งหลายทั้งเหล่านี้มันตามมา เขาคุณจุนเจือเปื้อปนกับเราทุกคน ให้เราได้รับความทุกข์เดือดร้อนทั้งปวงทั้งหลายเกิดขึ้น นั่นเราหน้าที่ของชาวพุทธเราทุกคน เราต้องตั้งใจดี ตั้งใจดีมีเมตตาให้ตัวเองประกอบด้วยกายก่อนกายเนี่ยเราอยู่ที่บ้านตื่นขึ้นมาแล้วก็นอนนึกหรือเราต้อง ตั้ง ปรารถนาดี ให้มีกายกรรม จะทำแต่กรรมดีๆมีมโนมี วจีกรรม แต่จะทำก็ต้องประกอบด้วยเมตตา แล้วก็ มโนกรรมก็ประกอบด้วยเมตตาเขาเรียกว่า กายวาจาและจิตนี่ก็มีแต่เมตตาเป็นที่ตั้ง พอมีเมตตาเป็นที่ตั้งแล้วมันก็ช่วยประคับประคองให้เราเนี่ย ได้เป็นคนเปิดประตูสว่างไสวคุณงามความดี ให้เกิดขึ้นคนจะทำคุณงามความดีเขาก็ มีความเต็มอกเต็มใจมาสร้างคุณงามความดีกับเราได้นะมาสร้างคุณงามความดีกับเราได้เราก็ได้สมาชิกของการผู้ที่สร้างคุณงามความดีนะ นั่นก็มีคนผู้ร่วมสร้างคุณงามความดีปรากฏขึ้นกับเราอย่างนี้แล้ว เราก็ยังได้รับบุญรับกุศลมากขึ้น ได้รับบุญรับกุศลได้คุณงามความดีของตัวเองมากขึ้น เป็นส่วนหนึ่งที่นำพาให้เราได้ ประสบแต่ความสุขความเจริญเกิดขึ้นในตัวเองอย่างนี้ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายหน้าที่ของ ชาวพุทธเนี่ย ต้องตระหนักอยู่เสมอ ต้องเอาเมตตาเข้ามาที่ตั้งอยู่ในจิตในใจ ถ้ามีเมตตาเป็นที่ตั้งอยู่ในจิตในใจเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยรับรองแล้วเราจะต้องได้พบแต่ความสุขความเจริญแน่นอน ขอให้เราตั้งมีเมตตาเมื่อมีเมตตาในตัวเองแล้วก็มีเมตตาในเพื่อนมนุษย์ จะพูดจะคุยอะไร ก็ต้องประกอบด้วยเมตตา คือไม่พูดเพื่อเขาเสียหาย ไม่ได้พูดเพื่อเขาเดือดร้อน แต่พูดให้เขาได้สติได้ปัญญา ได้ข้อคิดขึ้นมาได้มาประพฤติปฏิบัติที่ดีในทางวาจาแม้ความนึกคิดของเราก็เหมือนกันนึกคิดสิ่งใดออกมา ต้อง เป็นการคิดดีแล้วก็ มันเป็นเหตุพอคิดดีได้ แล้วมันก็จะทำดีได้พูดดีทำดีได้ออกมาตามลำดับ การที่ทำคุณงามความดีคิดดีทั้งหลายทั้งปวงมันก็เป็นไปอย่างนี้ให้ทุกคนได้สร้างได้ทำกัน ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายได้พึงปฏิบัติว่าการคิดดีทำดีเป็นการสั่งสมบุญกุศลที่เกิดขึ้นกับทุกคนจะต้องพึงปฏิบัติ ฉะนั้นใครก็ตามที่จะทำบุญทำกุศลสร้างคุณงามความดีเนี่ย ต้องคิดดีเบื้องต้น และกายที่จะประกอบลงไปก็ทำดีเมื่อกายทำดีแล้วก็ วจีที่พูดก็ดีแล้วก็ มโนใจที่นึกคิดมันก็ดีดีตามใช่ไหมมันได้ดีหมดทั้งหมดเป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นนะนี่ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ที่มาร่วมฟังในรายการในวันนี้ มีคุณ พุนทรัพย์มน คุณสิริวดีใหญ่คุณใหญ่ สิริวดี นะ คุณหน่อยนัทชลา คุณคำขำ คุณเอกชัดอาร์ตนี่ที่ได้มาฟัง แล้วก็ช่วยแชร์ให้คนอื่นฟังไปด้วย รับรู้เรื่องราวไป นี่ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศลเกิดขึ้นกัน ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าพรรษามาเรื่อยๆเมื่อวานนี้ ก็เป็นวันปฏิโมกข์ วันปฏิโมกข์พระสงฆ์ลงปฏิโมกข์กันแต่พระสงฆ์ที่วัดและสามเณรที่วัด นอกจากที่ลงปฏิโมกข์แล้วก็จะต้องให้ไปฉีดวัคซีน แบ่งไปฉีดวัคซีนท่านพระครูวินัยธรภูมินทร์พาคณะไป ฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลสงฆ์เขาก็อำนวยความสะดวก คนที่มีอายุมากก็ฉีดแอสตราเซเนกาคนมีอายุน้อย ก็ฉีด ซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มกันไป ก็ฉีดตามหน้าที่วัคซีนของเราที่มี ก็ฉีดเสร็จแล้วก็ ไปดูงานเมื่อวานนี้ก็ไปดูงานวันนี้เดี๋ยวจบแล้วก็ต้องจะไป ดูงานที่ จัดงานพระราชทานเพลิงศพของท่านเจ้าคุณพระภาวนาวรคุณพระหลานชายที่วัดภาวนาพิตาราม ที่เนี่ยบางกอกใหญ่นี่เนี่ย เขตบางกอกใหญ่แถวเนี้ยก็ ไปดูทำงานฝนก็ตกดีก็เป็นช่วงฤดูที่เขากำลัง จะห้าม ล็อกดาวน์แต่เรามันทำมัน10วันนี้11 12 11จบ12ก็ตอนเช้าก็จบแล้ว แต่เขาก็ประกาศวันที่12ตั้งแต่3 ทุ่มขึ้นไป3 ทุ่มก็ล็อกดาวน์ไม่ให้ออกจากบ้านแต่11นี่เราจะพระราชทานเพลิงวันที่11นี่แหละ ก็จบสิ้นกันไปพอดี ทำแบบเรียบๆง่ายๆญาติโยมที่มาร่วมบุญร่วมกุศลก็ ให้ไปร่วมบุญร่วมกุศลกันได้นะ ที่ในส่วนที่ได้ไปประพฤติปฏิบัติกันทุกๆคน นั้นวันนี้ได้ชักชวนท่านทั้งหลายได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันพอเรื่องการที่ไป ทำงานกันนี้ก็พอสมควรละวันนี้ได้พบกับท่านผู้ฟังมาเห็นว่าพอสมควรแก่เวลา และคุณ สุเวียนกุดเรือนนะกุดเรือก็เข้ามา ร่วมแรงกันวันนี้ขออนุโมทนาบุญเดี๋ยวเราก็จะได้ เมื่อพบกับท่านผู้ฟังพอสมควรก็ต้องจากท่านผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านขอเจริญพร